เจริญสุขเจริญธรรม วันนี้โยมเอาอาหารนะคนขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมา เจอหลวงจ๋อ ยังไงเอาอะไรให้กิน อ๋อ โอ้ดีดีว่าดีว่าเจอด้วย เจริญพรสาธุเจริญพร
มาตามหาหลายวันแล้วไม่เจอ
ลา แต่นั่งเนี้ยนั่งนานแล้วเนี่ย
อืม
แดงเอาให้อีกนะเด็ก
เออแต่เราคงชอบอยู่
อืม
นั่นเดียว นี่นะ ว้า แต่ถ้าถุงอยู่กับเขาแล้วจะอย่างนี้ อ่า
เห็นหมามันเห็นหมา
อ่า สุขสุขไปไหนก็ชอบตาม สุขสุข
หมากับลิงมาถึงกัน เอ้า ปะ เอาปะ
อิ่มแล้วแม่อิ่มแล้ว
ปะบ่แกสังเกต
ยังระแวงหมาอยู่นะ ระแวงหมาเนี่ยถ้าเจอหมาแล้วเขาจะนั่นเดเป็นอย่างนี้แหละ
เอ๊ะเอ๊ะ แกพ่อหมาดิ
นั่นเด
เดี๋ยวหมามังคุด
ไม่ไม่ถูกกับหมาเออ
มังคุดมันกินเลย้
เอาเอ ยแซ่บแซ่บเลยหวานหวานนะ มันคุดหวานหวานเอ้ยกินเป็นนั่นเดมันคายเป็นเม็ดต่างๆ
อืม อืม กินคือคนเนาะไข่เม็ดไข่หยัง
นั่นเด ดูหนังนะบำรุงบำรุงไข่
โอ้ใครสั่งอาจารย์อีกนะ
เอากินเสร็จมันก็คายไอ้นั่นอ่ะคายเม็ดในออกอ่ะ
ครับ ครับ
แล้วอาจารย์แล้วก็ไปนอนที่ไหนคะ
เนี่ย บนหลังคาจ้ะบนหลังคาศาลาการเปรียญ
อืม
ข้างบน ข้างบนมันไม่มียุง
ดีนะดูจะคายเม็ดด้วย
อืม
ดีไม่คายเม็ดเสร็จปุ๊บพ่วงใส่เอง
มามากี่วันแล้วเนี่ยคะ
มาอยู่ได้ประมาณสองปีแล้วเข้าสองปีเนี่ย
ไม่ไม่ใช่เนี่ยกลับมาที่ไปหายไปสองสามวัน
อ๋อหายไปสองสามวันก็กลับจ้ะ นั่นแหละ อร่อยดูดเม็ดดูดูดเม็ด มันติดมันติดเนาะมันติดเม็ดนะเนาะ
ไม่ติดฟันแล้ว
อืม
นั่งยืดขาด้วยเออ ไง พอแล้วมันหมดแล้วลูกเอ้ย อ่าทิ้งเลย ยังห่วงยังห่วงอยู่มันดูดจนหมดเออเอา เออเคี้ยวมาเลยพร้อมมามองหน้าเนี่ยจะหาเรื่องอะไรเงี้ย หน้ามองหน้า
ครับเนี่ย
กระทินนะ ทำหน้าใสเลยนะ
เอากินกินฮอดผัก
โอ้คุณจะเท่าจานโบแล้วเนี่ย
โอ้แม่งมากินผักเลย
อืม
นัว
โอ้หมดอ่ะ
กินน่าอร่อยเนาะจบเลย
อืมครับ
กลัวเราจะไปแย่งนะทำหน้าใส่เลยนะ
อืม
เขาเพิ่งเอาน้ำแดงมาถวายเมื่อเช้าลุงแกก็เก็บทำความสะอาดหมด
อืม
มาถวายเมื่อเช้านี่เว้ย
<laughs>
เออใช่
ก็เพิ่งแต่ว่าถ่ายมาเช้านี่เองตรงนี้เองเขามาชิงไอ้นี่ของโยมเขาเนาะ เขาเขามามามาขอที่นี่แล้วประสบว่าเขาบอกขอให้ขายที่ดินได้และขอให้ได้ได้เร็วไวเร็ววันก็ได้จริงๆ
อืม ครับ
ก็เลยเอาน้ำแดงมาถวายมาอันนี้มาตรงพญานาค
อืม ครับ
ตรงนี้น้ำแดงเนอะเมื่อเช้าเองแกเก็บ
อืม
<laughs> ลุงแกไม่รู้ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ เก็บหมดละ
อืม <laughs>
โอ้ยกินด้วยสิ โอ้ยน้ำแดงเปิดเปิดถึงว่าสิกินยัง
อืม
ทั้งถุงเลยแล้วอืม
อืม
เฮ้ยแสบปัญญังหมดละ
อีกหน่อยก็เข้าบ้านแล้วมั้ง
<laughs> แต่ทุกวันไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยไปบ้านโยมแล้วนะ
จ้ะ
อยู่อยู่แต่วัดเพราะว่าไปบ้านโยมบางทีเขาก็ดื้อเนาะแล้วก็
อืม
เขาก็ไล่เอาอะแต่ที่วัดก็ไม่ค่อยไล่
<laughs> ผมลงไป
ส่วนมากก็อยู่ตรงนี้เหรอคะอาจารย์
จ้ะตรงนี้จะมามามาพัก แล้วเขาก็เดินไปรอบวัดนั่นแหละ แต่ชอบมานั่งเล่นตรงนี้ประมาณเนี้ย
ถ้ามาตรงนี้จะได้กินมีคนมาผ่านมาก็แวะเอาให้
ใช่ผ่านมาก็เห็นบางทีมาสงสารนะนั่งมองรถวิ่งผ่านไปแล้วไปก็นั่งมองไม่มีอะไรกินเงี้ย
ตอนตอนแรกที่มาจอดน่ะเขาเอาดอกดาวเรืองมากินนะ
อ๋อไอ้พวงมาลัยนี่เหรอ
จ้ะ
อ๋อ
พอเห็นผลไม้วางไอ้ดอกดาวเรืองทิ้งกินผลไม้
นะ <laughs> ยังได้ผลไม้มาพอดี
เออ
<laughs> อร่อยไหมลูก ฮะ
อาจารย์ไม่ไปบุรีรัมย์อีกเหรอคะ ไปบุรีรัมย์หรือไปไหนที่อาจารย์ได้ทำ
จ้ะบุรีรัมย์จ้ะไปเรื่อยๆอยู่
ที่ไปตอนนั้นอะค่ะ
จ้ะ ก็ไปเรื่อยๆ